สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคน วันนี้เป็นคลิปแรกเนาะที่ครูทำคลิปสอนใน ช่วงปิดสถานการณ์โควิดนี้นะคะ วันนี้ครูจะพามาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 2.1 ก่อน อันนี้เป็นการทบทวนเรื่องเศษส่วนนะคะ ซึ่งเรื่องเศษส่วนนักเรียนเรียนมาตั้งแต่ป.5 แล้ว แต่ไม่รู้ว่านักเรียนยังจำได้หรือเปล่านะคะ มาดูข้อ 1 ค่ะ ข้อ 1 เขาให้เติมตัวเลขที่แสดงให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนในสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง ยังไงเอ่ย มาดูข้อ 1 ค่ะ เศษ3ส่วน8เท่ากับเศษ3ส่วน8คูณอะไร อันนี้จาก 3 ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันกลายมาเป็น 12 แสดงว่า 3 คูณอะไรได้ 12 คะ นั่นก็คือ 3 คูณ 4 ข้างบนคูณ 4 ข้างล่างก็ต้องคูณเดียวกันตัวเดียวกันนะคะ คือ 8 คูณ 4 ได้ 32 ต่อไปมาดูข้อ 2 60 ส่วน 120 ข้างบนไม่มีเนาะ มาดู 120 คูณอะไรได้ 600 120 คูณอะไรได้ 600 นั่นก็คือคูณ 5 นั่นเอง ข้างล่างคูณ 5 ข้างบนก็ต้องคูณ 5 60 คูณ 5 ได้เท่าไหร่คะ 50 ได้ 0 5 คูณ 6 เป็น 30 ต่อไปข้อ 3 36 ส่วน 42 ตรงนี้เขาบอกว่า 36 หาร 6 36 หาร 6 ได้เท่าไหร่ 6 6 ได้ 36 อันนั้น 36 หาร 6 จะเหลือ 6 ข้างล่างก็ต้องหารอะไรด้วย หาร 6 6 อะไรได้ 12 6 6 3 6 6 7 42 นะคะ ต่อไปข้อ 4 เศษ8ส่วน 15 จะคูณอะไรให้ได้ 15 ให้ได้ 30 15 คูณ 2 ข้างบนข้างล่างก็ต้องคูณ 2 8 คูณ 2 เป็น 16 ทีนี้ข้อ 5 6 7 8 นักเรียนทำเองนะคะ ง่ายแล้วครูอธิบายข้อ 1 2 3 4 ให้ฟังละ ต่อไป มาดูข้อที่ 2 เขียนเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้มาอีก 3 จำนวน เศษส่วนที่เท่ากันจำได้ไหมเอ่ย ก็คือการเพิ่มขึ้นแบบเท่าๆกันใช่ไหมคะ มันก็จะมี โยงอันนี้ไป ให้คูณอะไรก่อนดี คูณ 2 5 คูณ 2 เป็น 10 9 คูณ 2 เป็น 18 ต่อไปคูณอะไร คูณ 3 ตอนนี้ก็คูณ 4 ก็ได้ 5 4 เป็น 20 5 4 9 36 อันนี้ครูคูณ 4 เนาะ ต่อไปครูเอา 5 ไปคูณ 5 5 25 9 5 45 ซึ่งนักเรียนจะเอาอะไรไปคูณก็ได้ มันเท่ากันนะคะ ข้อ 2 13 ส่วน 10 ครูเอา 2 ไปคูณ 2 13 เป็น 36 2 10 เป็น 20 ต่อไปแม่ 3 อันนี้ได้ 39 อันนี้ได้ 30 4 32 ทด 1 4 1 เป็น 4 เป็น 52 40 โอเค อะไรบ้างเศษส่วนอะไรบ้างที่เท่ากับ 30 ส่วน 90 นักเรียนจะใช้การหารก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องการคูณนะคะ อันนี้ครูจะใช้การหารเนาะ อันนี้ครูจะใช้แม่ 10 หาร ถ้าหาร 10 ก็จะได้ 3 ส่วน 9 ถ้าหาร 5 30 หาร 5 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 6 นะคะ 90 หาร 5 เหลือ 10 เท่าไหร่คะ 18 ต่อไปหารอะไรดี หาร 2 ก็ได้ 30 หาร 2 เหลือ 15 90 หาร 2 เหลือ 45 อันนี้เขาเรียกว่าเศษส่วนที่เท่ากัน มันเท่ากันหมดเลย มันเพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นเท่ากัน ลดลงก็ลดลงเท่ากัน ต่อไป 44 ส่วน 88 อันนี้ครูจะใช้การหารนะ เพราะตัวเลขมันเยอะมาก ถ้าเรียนใช้การคูณนักเรียนจะต้องเยอะมากเลย ใช้แม่ 2 หารจะได้เหลือ 22 ส่วน 44 ใช้แม่ 4 หารล่ะ 4 อะไรได้ 44 41 เป็น 44 4 22 เป็น 88 ต่อไปใช้แม่ 11 หารจะได้เป็น 11 44 หาร 11 เหลือ 4 88 หาร 11 เหลือ 8 ทั้งหมดนี้คือเศษส่วนที่เท่ากันในแต่ละข้อนะคะ ต่อไปข้อ 3 ใหญ่นักเรียนไม่ต้องทำนะคะ ข้อนี้ไม่ต้องทำ นักเรียนเปิดหน้าถัดไปเลย แบบฝึกหัดที่ 2.2 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 2.2 ให้นักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วน2เศษส่วนเนี้ยโดยใช้คอรนอ เปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้คอรนอ ทีนี้การที่เราจะเปรียบเทียบเศษส่วน2เศษส่วนได้ ตัวส่วนมันต้องเป็นยังไงกัน ตัวส่วนต้องเท่ากัน ถ้าเราเปรียบเทียบตรงนี้นะ ตัวส่วน ต้อง เท่ากัน ทีนี้เราจะทำส่วนให้มันเท่ากันได้ยังไง เราเรียนคอรนอมาแล้ว เราจะหาคอรนอคือการตัวคูณร่วมน้อยข้อ 1 วิธีทำก่อนค่ะ หาคอรนอก่อน คอรนอของ 8 และ 12 ก็คือคอรนอของตัวส่วน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่เนาะคอรนอของ 8 และ 12 ใช้แม่อะไรดี ครูใช้แม่ 4 4 อะไรได้ 8 4 2 เป็น 8 4 3 12 ทีนี้มันหารต่อได้อีกไหม พร้อมกัน ไม่ได้แล้วนะ ทีนี้คอรนอเราใช้ยังไง ใช้ตัว คอรนอเราจะใช้ เป็นตัว L อย่างนี้นะคะ คอรนอ แต่ถ้าเป็นหรมเราใช้แค่ 4 ตัวเดียว ดังนั้นคอรนอในข้อนี้คือ คอรนอคือ 4 คูณ 2 คูณ 3 4 คูณ 2 ได้ 8 8 3 เป็น 24 แสดงว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น 24 มาดูทำตัวส่วนให้เป็น 24 เพื่อที่เราจะได้เปรียบเทียบได้ จาก เศษ 5 ส่วน 8 กับ เศษ7ส่วน12ทำให้เป็น24เนาะแสดงว่า8คูณอะไรได้24คะ8คูณ3แสดงว่า5ก็ต้องคูณ3ด้วย อันนี้เราเขียนสี่เหลี่ยมไว้ใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเอง ต่อไป12ทำให้เป็น24 12คูณอะไรได้24 12คูณ2ได้24ใช่ไหมคะแสดงว่าตัวเศษก็ต้องคูณ2ด้วย เราคูณ15คูณ3ได้เอ้ย5คูณ3เป็น15 8คูณ3เป็น24 7 2เป็น14 12 2เป็น24เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนเปรียบเทียบตัวเศษค่ะ15กับ14นักเรียนใส่เครื่องหมายอะไร ใส่เครื่องหมาย มากกว่าค่ะตอบ15ส่วน24มากกว่า14ไม่ใช่เวลาตอบครูลืมนักเรียนต้องเอาโจทย์มาตอบนั่นเองครูก็พานักเรียนตอบอันนี้เนาะ เอาโจทย์มาตอบก็คือ5ส่วน8มากกว่า7ส่วน12ตอบแล้วนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่2อันดับแรกทำยังไงการเปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยใช้คอรนอ อันดับแรกเราต้องหาคอรนอของ9และ6ก่อนนะคะ คอรนอ ของ9และ6คอรนอของ9และ6หาเลย9 6นักเรียนใช้แม่อะไรข้อนี้ใช้แม่3 3 3ได้9 3 2เป็น6หมดหรือยัง ไม่สามารถหารต่อแบบพร้อมกันได้แล้วนะ ดังนั้นคอรนอคือนำตัว L มาคูณกัน คอรนอ คือ3คูณ3คูณ2 3 3เป็น9 9 2เป็น18แสดงว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น18นั่นเอง มาดูโจทย์ของเราก็คือ เศษ7ส่วน9กับ เศษ5ส่วน6 9คูณอะไรได้18คะ9คูณ2แสดงว่า7ก็ต้องคูณ2ด้วย6คูณอะไรได้18 6คูณ3แสดงว่า5ก็ต้องคูณ3ด้วย คูณกันให้เรียบร้อย7คูณ2เป็น14 9 2เป็น18 5คูณ3เป็น15 6คูณ3เป็น18เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนสามารถนำตัวเศษมาเปรียบเทียบได้14กับ15นักเรียนใส่เครื่องหมายอะไรข้างหน้ามัน น้อยกว่าดังนั้นใส่เครื่องหมายน้อยกว่า ตอบนะคะตอบเอาอะไรมาตอบเอาโจทย์มาตอบค่ะก็คือ7ส่วน9น้อยกว่า 5 ส่วน 6 เพราะอะไร เพราะ 14 ส่วน 18 ของเราเนี่ยมันมาจาก 7 ส่วน 9 15 ส่วน 18 ก็มาจาก 5 ส่วน 6 นะคะ ไม่งงเนาะ ต่อไปมาดูข้อ 3 หาครน.ของ 10 และ 25 ครน.ของ 10 และ 25 ใช้แม่อะไรคะในการหาร สูตรคูณแม่ 5 5 อะไรได้ 10 5 2 5 อะไรได้ 25 5 5 จบแล้ว ดังนั้นครน.คือ 5 คูณ 2 คูณ 5 5 คูณ 2 เป็น 10 10 คูณ 5 เป็น 50 แสดงว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น 50 มาดูโจทย์ของเรา เศษ 8 ส่วน 10 กับเศษ 20 ส่วน 25 8 ส่วน 10 10 ทำให้เป็น 50 ใช่ไหม ดังนั้นคูณอะไรคะ คูณ 5 คูณ 5 25 ทำให้เป็น 50 ก็คือคูณ 2 25 2 เป็น 50 นะ 8 5 เป็น 40 ส่วน 50 20 คูณ 2 เป็น 40 ส่วน 50 ในเมื่อตัวส่วนมันเท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษมาเปรียบเทียบกัน 40 กับ 40 ใส่เครื่องหมายอะไรคะ นั่นคือเท่ากับ ตอบค่ะ 8 ส่วน 10 เท่ากับ 20 ส่วน 25 ต่อไป ถ้าไม่ทันนักเรียนกดหยุดไว้ก่อนนะ แล้วค่อยเขียนตามก่อน แล้วค่อยดูข้อต่อไปนะคะ ต่อไปข้อ 4 เปรียบเทียบเศษ 13 ส่วน 12 กับเศษ 17 ส่วน 15 อันดับแรกเลย ครน.ก่อน 12 และ 15 ครน.ของ 12 และ 15 นักเรียนจะใช้สูตรคูณแม่ไหนในการหาร ใช้แม่ 3 3 อะไรได้ 12 คะ 3 4 12 3 5 15 เราหารต่อได้ไหม ไม่ได้แล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ หยุดพอแค่นี้ ดังนั้น ครน.คือ เอาอะไรมาคูณกัน 3 คูณ 4 คูณ 5 เนี่ย เราเอาตัวนี้มาคูณกันนะคะ 3 คูณ 4 คูณ 5 3 4 เป็น 12 12 คูณ 5 เป็น 60 แสดงว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น 60 จากโจทย์ 13 ส่วน 12 และ 17 ส่วน 15 12 คูณอะไรได้ 60 เอ่ย 12 คูณ 5 เป็น 60 15 คูณอะไรได้ 60 คิด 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 15 คูณ 4 นะคะ 15 คูณ 4 ได้ 60 เราก็คูณ 4 ทั้งเศษและส่วน ต่อไป 13 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ นักเรียนคูณทีละตัวคูณในใจได้ เอา 5 ไปคูณอะไรก่อน 5 คูณ 3 ใช่ไหม 5 คูณ 3 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 5 1 เป็น 5 เป็น เป็น 6 ข้างล่างได้ 60 กับข้างหลัง 4 7 เป็น 28 ทด 2 4 1 เป็น 4 บวก 2 เป็น 6 ส่วน 60 เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราสามารถเปรียบเทียบตัวเศษได้เลย 58 กับ 60 เอ้ย 65 กับ 68 ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า ตอบ 13 ส่วน 12 น้อยกว่า 17 ส่วน 15 โอเค ทีนี้มาดูหน้าถัดไปข้อ 5 และข้อ 6 คุณครูอยากให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ลองทำเองดูก่อน ต่อไปมาดู โจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหา ในการซ้อมวิ่ง 200 เมตร ใบบุญใช้เวลา 17 ส่วน 20 วินาที แก้วใช้เวลา 23 ส่วน 30 วินาที ใครวิ่งเร็วกว่ากัน ใครวิ่งเร็วกว่ากัน นั้นหมายความว่าเขาให้เราเปรียบเทียบ2คนนี้ใช่ไหม ดังนั้นวิธีทำ เขาวิ่งในระยะทางเท่ากันนะคะ เราจะใช้วินาทีมาเปรียบเทียบ เขียนมาก่อนเลย เวลาแสดงวิธีทำใบบุญ เราจะคิดอะไรเราเขียนนะมาก่อน ใช้เวลา 17 ส่วน 20 วินาที ส่วนแก้ว ใช้เวลา 23 ส่วน 30 วินาที เราจะเปรียบเทียบ2คนนี้ เราต้องทำอะไรก่อน ทำอะไรให้เท่ากันก่อน ก็คือทำตัวส่วนให้มันเท่ากัน ก็คือหาครน.ของ 20 และ 30 เราไปหาในกระดาษเศษ นักเรียนเขียนข้างๆก็ได้ ตรงนี้ใช้ปากกาแดงเขียนนะคะ จะได้สีจะได้แตกต่างกัน อันไหนเราทด 20 กับ 30 ใช้อะไรหาร 10 เนาะ 10 อะไรได้ 20 12 เป็น 20 13 30 หมดแล้ว นี่คือครน.ของเรา คืออะไร เราหาครน.ของ 20 และ 30 คือ 10 คูณ 2 คูณ 3 10 คูณ 2 เป็น 20 20 คูณ 3 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 60 นะ ทันไหมเอ่ย แสดงว่าเราต้องทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่ เป็น 60 นั่นเอง มาดูตัวแรก จาก 17 ส่วน 20 ทำส่วนให้เป็น 60 ใช่ไหมคะ เท่ากับ 17 ส่วน 20 คูณ 3 3 ข้างล่างเป็น 60 แน่นอน 3 คูณ 7 เป็น 21 ใส่ 1 ทด 2 3 1 เป็น 3 บวก 2 เป็น 5 ต่อไป ของแก้ว เวลาของแก้วคือ 23 ส่วน 30 จะเท่ากับ 23 ส่วน 30 คูณอะไรคะ คูณ 2 เพราะว่าเราต้องการให้ 30 เป็น 60 เนาะ ดังนั้นนักเรียนจะได้เป็น 46 ส่วน 60 ทีนี้มาดูตัวส่วนเท่ากันแล้ว เขาถามว่าใครวิ่งเร็วกว่ากัน การวิ่งเร็วระยะเวลาจะมากหรือจะน้อย ใช่ การวิ่งเร็วระยะเวลาจะน้อยกว่าใช่ไหมคะ ว่าถึงเส้นชัยก่อน ดังนั้นใครวิ่งเร็วกว่า ใบบุญหรือว่าแก้ว คำตอบที่ถูกต้องก็คือ แก้วนั่นเอง เพราะว่าแก้วใช้ระยะเวลาในการวิ่งน้อยกว่านะคะ นักเรียนตอบเลย ตอบ แก้ว วิ่งเร็วกว่าใบบุญ เพราะด้วย ใช้เวลาน้อยกว่านั่นเอง คำตอบนะคะ มองเห็นไหม ลายมือครูสวยมากเลย ใครจดไม่ทัน กดพอสวิดีโอไว้ก่อน กดหยุดไว้ก่อน แล้วก็เขียนตามคุณครู ส่วนใครทันแล้ว ไปดูข้อ 3 กันเลยค่ะ ข้อ 3 ในการสร้างถนนแห่งหนึ่ง วันแรกผู้รับเหมาสร้างถนนได้ 27 ส่วน 40 กิโลเมตร วันที่ 2 สร้างต่อได้อีก 13 ส่วน 16 กิโลเมตร วันใดที่ผู้รับเหมาสร้างถนนได้มากกว่า แสดงว่าเราต้องเอาทั้ง2วันเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะคะ ทำเหมือนเดิม วิธีทำ แต่ข้อนี้ครูจะเขียนให้มันกระชับหน่อย เพราะว่าข้อเมื่อกี้บรรทัดไม่พอ วิธีทำ เราไปหาคอรนอเลยเนาะ เราไม่ต้องเขียนบรรยาย คอรนอของอะไรคะ คอรนอของตัวส่วนคือ 40 และ 16 ใช้อะไรหารดี แม่ 4 นะ 4 อะไรได้ 40 40 4 ได้ 16 4 4 หารต่อได้ไหม ได้ หารต่อค่ะ ใช้แม่ 2 นี่จะได้ 5 นี่จะได้ 2 ต่อได้ไหม ไม่ได้ หมดแล้ว นี่คือคอรนอของเรา คอรนอของเราคือ 4 คูณ 2 คูณ 5 คูณ 2 4 2 เป็น 8 8 5 40 40 คูณ 2 ได้ 80 ดังนั้นเราจะได้คอรนอของ 40 และ 16 คือ 80 แสดงว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น 80 ใช่ไหมคะ วันแรกได้เท่าไหร่เอ่ย วันแรกเขาสร้างถนนได้เท่าไหร่คะ 27 ส่วน 40 ดังนั้นเราจะทำส่วนให้เป็นอะไรนะ 80 ใช่ไหม ดังนั้นเราต้องคูณ 2 27 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ 2 7 เป็น 14 ทด 1 2 2 เป็น 4 เป็น 5 ข้างล่างได้ 80 นะคะ กิโลเมตร ต่อไปวันที่ 2 วันที่ 2 สร้างถนนได้ 13 ส่วน 16 เราต้องทำตัวส่วนให้เป็น 80 16 คูณอะไรได้ 80 1 2 3 16 คูณ 8 จริงไหม ไม่จริง <laughs> 16 คูณอะไรได้ 80 ก็คือ 16 คูณ 5 ข้างล่างได้เป็น 80 แน่นอน 13 คูณ 5 ได้เท่าไหร่คะ 3 คูณ 5 ได้ 15 ทด 1 5 1 เป็น 5 เป็น 6 กม. นักเรียนเทียบวันแรกกับวันที่ 2 ค่ะ ตัวส่วนเราเท่ากันแล้ว วันแรก 54 วันที่ 2 65 วันใดที่ผู้รับเหมาสร้างถนนได้มากกว่า วันที่ 1 หรือวันที่ 2 คำตอบคือวันที่ 2 ตอบ วันที่ 2 สร้างถนนได้มากกว่า โอ้ยลายมือครูสวยมากเลย